สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยวรินทร์ กลิ่นพยอม
และดิฉันปนัดดานามสกุลที่รอใช้ของคุณอยู่นะคะ
พบกับพวกเราในรายการ Nice News ค่ะ
ค่ะสำหรับประเด็นในวันนี้นะคะที่เราจะมาพูดกันก็คือเป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะนั่นก็คือประเด็นของการอยู่ก่อนแต่งค่ะ
ค่ะที่พวกเราได้หยิบประเด็นนี้ขึ้นมานะคะ ก็สืบเนื่องมาจากปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยของเราเนี่ยเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์แล้วนะคะ และได้รับวัฒนธรรมมาจากตะวันตก รวมถึงได้รับแนวคิดที่หลากหลาย และเปิดกว้างมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะค่านิยมการอยู่ก่อนแต่งงานนะคะ
อืมใช่ค่ะถ้าเป็นสังคมไทยสมัยก่อนอ่ะก็จะเป็นสังคมของการถือเนื้อถือตัวผู้ใหญ่ก็จะคอยสอนว่าต้องสงวนตัวนะอย่าชิงสุกก่อนหามนะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงได้ยินคำนี้มาบ้างแล้วหากพูดถึงสังคมไทยในปัจจุบันของเราเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสังคมไทยตอนนี้เนี่ยมีทัศนคติแล้วก็ค่านิยมของการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปมากๆค่ะ
ค่ะ ก็สังเกตได้จากผลสำรวจจากกรุงเทพโพลนะคะ เพราะว่าคนโสดเนี่ยมีมากกว่าครึ่ง ขณะนี้น่ะมีคู่รักและผู้ที่คบหาเป็นแฟนกันอยู่แล้วร้อยละ หกสิบหกจุดเก้า ค่ะ เห็นด้วยกันกับกับการอยู่ร่วมกันก่อนแต่งงาน เพราะเชื่อว่าแบบเป็นเรื่องปกตินะคะ ดังนั้นในวันนี้เราจึงมาพูดคุยกันค่ะว่าการอยู่ก่อนแต่งงานเนี่ยมีข้อดียังไง แล้วก็ทำไมคนรุ่นใหม่ถึงคิดว่าการแต่งงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะ ค่ะ แล้วคุณปนัดดามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คะ
ค่ะก็ส่วนตัวดิฉันนะคะก็เห็นด้วยค่ะแล้วก็นอกจากความคิดเห็นของดิฉันก็ยังมีผลวิจัยจากศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะกล่าวว่าข้อดีในการใช้ชีวิตคู่ก่อนแต่งงานเนี่ยก็คือทำให้สองฝ่ายเกิดความเข้าใจกันการเรียนรู้แล้วก็สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ค่ะเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกทั้งยังช่วยลดความเหงาแล้วก็ช่วยลดอ่าภาระค่าใช้จ่ายต่างๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะ เหมือนผลสำรวจของซาร่าคาเวเล่นะคะ ที่ดิฉันไปลองศึกษามานะคะ เขาเนี่ยบอกว่าการอยู่ด้วยกันเนี่ยจะช่วยให้คุณเข้าใจความคาดหวัง ความต้องการ และบุคลิกของกันและกันได้ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสในการวางแผนในอนาคต แล้วก็อีกทั้งยังช่วยให้เข้าใจความต้องการการอยู่ร่วมกันของอีกคนด้วยนะคะ นี่เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้เรียนรู้พฤติกรรมรูปแบบการใช้ชีวิตของกันและกันด้วย ทักษะในการสื่อสารและความสัมพันธ์ของครอบครัวค่ะ
ใช่เลยค่ะคุณพลอยวรินทร์
ค่ะ นอกจากแนวคิดที่สนับสนุนการอยู่ก่อนแต่งแล้วนะคะ ก็ต้องมีแนวคิดที่คัดค้านด้วยใช่ไหมคะคุณปนัดดา
ใช่ค่ะแต่หากดูจากงานวิจัยของนักสังคมวิทยานะคะเวนดี้แมนนิงและเจสสิก้าโคเฮนค่ะก็จะพบว่ามีการศึกษาที่เกี่ยวกับความเสี่ยงของการอยู่ร่วมกันก่อนแต่งงานด้วยค่ะซึ่งในการศึกษานั้นนะคะอาจพูดเกินจริงเกี่ยวกับความเสี่ยงของการอยู่ร่วมกันก่อนแต่งค่ะว่าผู้ที่อยู่กินร่วมกันย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยเมื่อแต่งงานแล้วก็จะมีอัตราการหย่าร้างที่สูงนะคะซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยพบว่า เมื่อเปรียบเทียบระหว่างคู่รักที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็อยู่กินกันก่อนแต่งนะคะกับคู่รักที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันเนี่ยหลังจากแต่งงานไปแล้วไม่มีความแตกต่างในอัตราการหย่าร้างเลยค่ะ
เอ๊ะ แล้วถ้าหากทั้งสองคนยังไม่ถึงวัยที่ทำงานเนี่ย จะส่งผลดีไหมคะ
ก็แน่นอนค่ะ จากงานวิจัยของคุณศรีศิรารักษ์และก็คุณศิริวงศ์นะคะ เขาได้ทำการศึกษาในเรื่องของการตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันของนักศึกษาชายหญิงก่อนแต่งงานค่ะ ก็พบว่าการตัดสินใจมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันระหว่างนักศึกษาชายและนักศึกษาหญิงเนี่ยมาจากความรักที่ต้องการที่ปรึกษานะคะ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะมีความสะดวกในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ในเรื่องของการเรียนค่ะ เช่นการทำงานที่ได้รับมอบหมายในรายวิชาเรียนแล้วก็การทบทวนบทเรียนค่ะ
ค่ะ และงานวิจัยจากเมเมนินวิโนไทยพบว่าผู้ที่ศึกษาในอุดมศึกษาที่อยู่ร่วมกันก่อนแต่งงานอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวอย่างค่ะ มีความเห็นว่าการอยู่ร่วมกันก่อนแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เสียหาย หากมีการอยู่ร่วมกันอย่างมีสติ แล้วก็มีวิธีป้องกันปัญหานะคะ จะเกิดจากการอยู่ร่วมกันอย่างถูกต้อง คนเราหากไม่ได้มาลองใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย จะไม่มีทางรู้จักกับด้านมืดอีกของอีกคนนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีอีกไม่มีทางเห็นอีกแน่นอนค่ะ และถึงแม้จะเจอกันทุกวัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดก็ตามค่ะ
ดังนั้นการมาทดลองใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยก็เป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะที่จะศึกษากันและกันค่ะ โดยกลุ่มตัวอย่างเนี่ยได้ให้ความเห็นว่าในยุคปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีแฟนหรือคู่รักจะมีจะมีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะโดยที่คิดว่าเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแต่อย่างใดค่ะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วนิสัยใจคอเข้ากันไม่ได้หรือว่าความคิดเนี่ยไปคนละทิศคนละทางใช่ไหมคะการที่จะเลิกลากันนั้นก็เป็นไปได้ง่ายกว่าการที่แต่งงานแล้วแล้วก็มารู้จักนิสัยใจคอกันหรือว่าความคิดของอีกฝ่ายภายหลังค่ะ ซึ่งถ้าไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยก็จะนำไปสู่การหย่าร้างในที่สุดใช่ไหมคะซึ่งการหย่าร้างเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะไม่ควรให้เกิดขึ้นเลยเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่คนสองคนค่ะแต่มันอาจหมายถึงครอบครัวของทั้งสองคนด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากแนวคิดและผลสำรวจที่เราได้ทำการศึกษามานะคะ ทางรายการเราก็ได้ส่งนักข่าวลงพื้นที่ไป เพื่อสัมภาษณ์ความคิดเห็นของนักศึกษาที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะของเราก็พร้อมแล้วนะคะขอเชิญรับชมได้ในต่อไปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลิลลี่
สวัสดีค่ะ คุณปรดากับคุณพลอยวลินทร์นะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวลิลลี่ยังค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบปะพูดคุยนะคะ กับนักศึกษาท่านหนึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์การอยู่ก่อนแต่งค่ะ ไปกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือนักศึกษาท่านนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์การอยู่ก่อนแต่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ คุณพลิตาเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์การอยู่ก่อนแต่งบ้างคะ
อ่าสำหรับฉันนะคะคุณลิลลี่ฉันคิดว่าการที่แต่งงานแล้วค่อยมาอยู่ด้วยกันภายหลังโดยที่ไม่รู้จักนิสัยใจคอกันมาก่อนเลยอะค่ะอาจทำให้ความสัมพันธ์ของเราปรับตัวกันเข้าหาได้ยากค่ะหรือไม่ก็อาจจะปรับตัวเข้าหากันไม่ได้เลยทำให้เกิดการเลิกลากันไปค่ะ ฉันคิดว่าสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆนะคะการแต่งงานก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งที่พวกเราให้ความสำคัญอย่างมากๆเลยนะคะเพราะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะการแต่งงานใหม่เนี่ยจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะคะแต่ว่าคงไม่มีใครอยากจะแต่งงานใหม่หลายๆรอบหรอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็การคบกันแบบไปเช้าเย็นกลับนะคะไม่สามารถทำให้เรารู้จักนิสัยใจคอได้อย่างชัดเจนเท่ากับอยู่ด้วยกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแม้บางคู่นะคะจะได้มีโอกาสได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็อาจจะพบว่าปัญหาที่เราคิดว่าเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ค่ะอย่างเช่นว่าการทำความสะอาดบ้านการทำความสะอาดห้องน้ำแม้แต่การบีบหลอดยาสีฟันที่เป็นปัญหาเล็กๆอะค่ะก็สามารถกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็เติบโตมาไม่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าการที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะเป็นการทดลองปรับดูว่าเราอ่ะจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้จริงๆไหมและอีกเรื่องที่สำคัญเลยนะคะก็คือการแชร์ค่าใช้จ่ายกันค่ะก็จะเป็นปัญหาหลักสำหรับใครหลายๆคู่ค่ะ
ค่ะอย่างที่คุณภริตาได้บอกนะคะว่าการใช้ชีวิตคู่ก่อนแต่งงานเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่คนสมัยนี้เนี่ยนิยมใช้กันใช่ไหมคะแล้วก็ในปัญหาทางด้านเรื่องของค่าใช้จ่ายคุณภริตามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตรงนี้บ้างไหมคะ
ฉันคิดว่าเรื่องค่าใช้จ่ายไม่เป็นปัญหาเลยนะคะออกจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าเมื่อเราอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะมันก็จะมีคนที่แบบว่าช่วยหารค่าใช้จ่ายค่ะอย่างค่าห้องค่าน้ำค่าไฟก็หารสองค่ะเป็นการช่วยแบบลดค่าใช้จ่ายของแต่ละคนไปได้เยอะเลยค่ะรวมถึงการเดินทางก็จะช่วยประหยัดค่าน้ำมันได้ด้วยค่ะซึ่งเราเนี่ยสามารถนำเงินที่เหลือจากตรงนี้นะคะมาร่วมกันสร้างอนาคตร่วมกันได้ค่ะคุณลิลลี่ก็จะเห็นว่าจากที่ฉันพูดมาทั้งหมดนะคะจะมีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะ
จริงด้วยค่ะการอยู่ก่อนแต่งนะคะแล้วหรือว่าการแต่งก่อนอยู่เนี่ยเป็นคำถามที่หลายๆคู่เนี่ยตั้งคำถามนะคะแล้วก็เป็นเดี๋ยวนี้เนี่ยมองว่าการอยู่ก่อนแต่งเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ในเรื่องของขนบธรรมเนียมนะคะแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยยังมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดอยู่คุณภริตามีความคิดเห็นยังไงกับตรงนี้บ้างคะ
เออฉันคิดว่าไม่อยากให้ไปโฟกัสตรงนั้นนะคะฉันคิดว่าการแต่งงานสักครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆสำหรับเรานะคะเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าการที่เราอ่ะได้มาอยู่ด้วยกันก่อนแต่งทำให้เราได้รู้จักนิสัยใจคอกันมากขึ้นฉันคิดว่ามันเป็นการกระทำที่รอบคอบมากกว่าค่ะดีกว่ามาคิดได้ในวันที่มัน สายเกินไปแล้วอะค่ะ
ค่ะก็อย่างที่คุณภริตาได้พูดนะคะประเทศไทยเนี่ยมีความมีปัญหาทางด้านอยู่ตรงนี้อยู่นะคะซึ่งการแต่งงานก่อนอยู่เนี่ยไม่ได้การันตีเลยว่าเราจะใช้ชีวิตคู่ได้อย่างยืนยาวนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการใช้ชีวิตคู่ก่อนที่เราจะแต่งงานกันเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ค่ะก็ขออวยพรให้ชีวิตคู่ของคุณภริตาเนี่ยมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวด้วยนะคะแล้วก็นี่คือความคิดเห็นจากทางบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณลินลี่มากเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็จากที่เราได้นำเสนอไปทั้งหมดนะคะการอยู่ก่อนแต่งก็คือการใช้ชีวิตร่วมกันของคนรักที่อาศัยอยู่ในที่เดียวกันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือมีพิธีแต่งงานนะคะก็แปลว่ามันอ่ะก็คือความสัมพันธ์ที่หน้าตาคล้ายกับการแต่งงานอยู่กินร่วมกันในพื้นที่เดียวกันค่ะแต่แค่ว่าเราตัดเรื่องของเอกสารแล้วก็จารีตของการแต่งงานออกไปเท่านั้นเองนะคะแล้วก็แม้ว่าในสังคมปัจจุบันของเราเนี่ยเราจะเรียกวิธีการอยู่แบบนี้ว่าการอยู่ก่อนแต่งใช่ไหมคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการอาศัยชนิดนี้เนี่ยมีชื่อเรียกด้วยนะคะคุณพลอยวรินทร์ซึ่งการใส่การอาศัยชนิดนี้เนี่ยเขาเรียกว่า cohabitation ค่ะตัว cohabitation นี้นะคะเราจะมีก็คือไม่จำเป็นต้องมีปลายทางที่เป็นการแต่งงานก็ได้ค่ะ
ค่ะในปัจจุบันจุดสนใจของคนคนหนึ่งในการใช้ชีวิตนั้นเนี่ยออกห่างจากการมีชีวิตคู่ตามธรรมเนียมไปมากขึ้นแล้วนะคะเราจะคิดถึงการก่อนแต่งงานได้ไงในเมื่อเรายังเลี้ยงตัวเองไม่ได้นะคะในขณะที่ค่าจัดงานแต่งเนี่ยสูงขึ้นทุกวันนะคะแรงกดดันที่มาจากการทำงานเพื่อใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยก็มีค่าสูงมากเกินพอแล้วนะคะ การเพิ่มกฎเกณฑ์ที่บังคับเราก็สูงขึ้นไปอีกขั้นจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับเรากับเราแน่หรือเปล่า แล้วเรายังเลือกแบบนั้นทำไม หากว่าเราอยู่ด้วยกันโดยไม่แต่งงานก็ได้นะคะ แต่สำหรับบางคู่นั้นเนี่ยการอยู่แบบไม่แต่งนั้นเป็นตัวเลือกเดียวค่ะ ที่ยังไม่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียม การอยู่ด้วยกันไม่แต่งเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงกฎหมาย ความสำคัญของการแต่งงานก็ย่อมลดลดลงไปอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่คือทั้งหมดของการพูดคุยในเรื่องของการอยู่ก่อนแต่งในวันนี้นะคะคุณพลอยวรินทร์
ค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ